สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ tool ที่ชื่อว่า Impact Value Chain หรือว่า ห่วงโซ่ผลลัพธ์ค่ะ Impact Value Chain เนี่ยมี ประโยชน์หลาย ๆ อย่างเลยเนาะ อย่างแรกเลยเนี่ยเขาสามารถทำให้เรามองเห็นภาพรวม เห็นความเชื่อมโยงนะคะ ระหว่างการใช้ทรัพยากร การ กิจกรรมที่เราจะทำเพื่อให้เกิดผลลัพธ์และผลผลิตนะคะ ในภาพเดียวค่ะ แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยพอรู้ว่า เอ้ย มีอะไรบ้างเนาะ เชื่อมโยงกันจริงหรือเปล่า เราก็จะไปวางแผนล่วงหน้าค่ะ ว่าเราต้องทำอะไรต่อ อ่ะ ต่อมาก็คือใช้ในการสื่อสารค่ะ เข้าใจได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะกับทีมงานเนาะ บางทีอาจจะงงๆว่า เออ แล้วทรัพยากรที่เรามีเอาไปใช้ทำอะไร หรือว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยส่งผลได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ การใช้ IVC ในการอธิบายเนี่ยก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น ต่อมาก็คือตรวจสอบตรรกะอันนี้สำคัญมากๆเลยเนาะ ดูว่ามันเป็นเหตุเป็นผลหรือเปล่าโครงการของเรา ก้อนเมฆกับความร้อนที่เราใส่ไปเนี่ยสร้างให้เกิด ฝนจริงไหม แล้วฝนตกบ่อยๆเนี่ยมันจะสร้างผลผลิตสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นสายน้ำได้จริงหรือเปล่านะคะ มันบางทีเราอาจจะวางแผนว่าเราจะใช้ทุนเนี่ย 2,000 บาทเพื่อที่จะไปซื้อเสื้อ แล้วเอาเสื้อตัวนี้ไปแปรรูปไปขายเพื่อให้ได้เงินมา 1,000 บาท เอาไปบริจาคให้เด็กยากไร้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันตรรกะนี้ก็ทำก็คือไม่ขาดทุนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ไม่ทำค่ะ อ่ะ ต่อไปก็คือออกแบบวิธีการเก็บข้อมูลนะคะ ดูว่า เออ แล้วโครงการของเราพอทำจบเนี่ย มันได้ผลผลิตหรือผลลัพธ์ได้ตามจริงตามที่เราคิดไว้หรือเปล่า แล้วถ้าเรามีข้อมูลนั้นมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอามาประเมินได้ว่าครั้งต่อไปเราควรจะทำกิจกรรมนั้นต่อไหม มันส่งผลได้จริงไหม แล้วถ้ามันยัง ไม่ส่งผลเราจะเลิกทำหรือเราควรจะปรับปรุงยังไงนะคะ โอเค หน้าตาของ Worksheet ก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ Simple มากแต่ว่าวิธีการทำ Impact Value Chain ก็ลึกซึ้งนะคะ เราเนี่ยจะเริ่มจาก Outcome ค่ะ ย้อนกลับไปที่ Output แล้วก็ต่อที่ Activity ค่ะ ที่ทำให้เกิด Output ในโครงการนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วย Input ค่ะ ว่า Activity เหล่านี้เนี่ยต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้างในการทำค่ะ ตัวอย่างที่เราจะใช้ในครั้งนี้นะคะ เป็นโครงการที่เกี่ยวกับการศึกษานะคะ ของอเมริกาค่ะ ที่ District ชื่อ Wayne เป็น District High School นะคะ โอเค ปัญหาที่เขาพบเนี่ยก็คือพอเจอโควิดเนาะเขาก็ต้องปรับไปเรียนออนไลน์ นักเรียนเนี่ยถูกแยกออกจากสังคมนะคะ isolated นะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่มี เจ้าหน้าที่ขับรถไม่มีงานทำเนาะพอเด็กไม่ได้ไปโรงเรียน คนขับรถบัสก็ไม่มีอะไรทำ กึ่งกึ่งตกงาน 80% ของนักเรียนทั้งหมดเนี่ยต้องจัดการกับความไม่พร้อมที่บ้านคนเดียวนะคะ อาจจะไม่มีเงินซื้อข้าว แล้วก็สมาชิกครอบครัวตกงานตัวเองเนี่ยก็ไม่สามารถไปทำงานพาร์ทไทม์ได้ก็ challenge เนาะเราจะจัดการกับสิ่งนี้ยังไงดี นักเรียนเนี่ยต้องการความช่วยเหลือด้านการเงิน ในการจบการศึกษา ในการสมัครเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัย ในการสมัครงาน ในการสอบสัมภาษณ์ต่างๆนะคะ แต่ว่าไม่มีค่ะตอนนี้เนาะ แล้วก็นักเรียนเนี่ยมีความเครียดเพิ่มขึ้นเนาะพอไปอยู่คนเดียว แล้วก็ต้องดีลกับความไม่พร้อมที่บ้านเนี่ย ส่งผลให้เขาเนี่ยต้องการ จะคุยกับผู้ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตมากขึ้น อีก 30%เมื่อเทียบกับปีก่อนเนาะ แต่ปรากฏว่าผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยอยู่ที่ 475 คน เอ้ย มีอยู่ที่ 1 คน มีคนเดียวนะคะ แต่ต้องดูแลเด็ก 475 คน ทั้งที่จริงๆ เนี่ยควรจะอยู่ที่ 250 คนนะคะ ต่อผู้ให้คำปรึกษา 1 คน เป้าหมายของเขาเนี่ย คือเขาอยากจะให้เด็กม.6 ปีนี้เนี่ยอีกนิดเดียวก็จะจบแล้วใช่ไหมคะไม่อยากให้หลุดออกจากระบบการศึกษาไป เพราะว่าเจอโควิดค่ะ อยากจะให้ 100%เนี่ยเรียนจบ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือรักษาเจ้าหน้าที่ที่ไม่สามารถทำงานออนไลน์ได้ไว้นะคะ เพื่อที่2 goal เนี่ยตอบโจทย์vision ว่าทุกคนเนี่ยเข้าถึงการเรียนรู้และก็การพัฒนาศักยภาพของตัวเองได้ตั้งแต่ในวัยเรียนและตลอดชีวิตค่ะ เขาก็เลยหยิบนะคะ เอาช่องว่างเอา gap เนี่ยที่จะไปเติมนะคะ คือผู้ให้คำปรึกษาจำนวนน้อยมีแต่ความต้องการเนี่ย supply demand ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยทำงานหนักนะคะ แล้วก็นักเรียนเนี่ยขาดการสนับสนุนแบบรายบุคคลนะคะ ต้องการเป็น need โอกาสที่ทำได้ก็คือมีคนว่างงานเยอะว่างั้นเถอะอ่ะสิ่งที่เขาจะทำก็คือสร้างระบบสนับสนุนให้นักเรียนม.6 ในช่วงโควิด -19 แล้วมี case manager ค่ะ ช่วยดูแลนักเรียนเป็นรายคน ให้ความพร้อมด้านการเรียนเกรด อุปกรณ์เทคโนโลยี การสมัครเรียนต่อมหาวิทยาลัย การเตรียมสมัครงานนะคะ แล้วก็อื่นๆก็คือย้ายไปเรียนออนไลน์ ย้ายไปสอนออนไลน์ ตั้งจุดส่งข้าวส่งน้ำให้นักเรียนยากจน 1,000 จุดนะคะ อันนี้รวมกับเด็กลงทั้งโรงเรียนด้วยเนาะ แล้วก็รับส่งนักเรียนที่ต้องการพบจิตแพทย์ค่ะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ด้วยตัวอย่างเมื่อกี้มาใส่ outcome กันค่ะ outcome เนี่ยจะเปรียบง่ายๆก็คือ theory of change คือ vision ใน theory of change ของเราเนาะ เราก็สามารถก๊อปแปะได้เลย outcome สิ่งที่เรา vision สูงสุดเลยที่อยากจะทำให้เกิดก็คือทุกคนเนี่ยเข้าถึงการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาศักยภาพของตัวเองได้ตั้งแต่ในวัยเรียนและตลอดชีวิตนะคะ output เนี่ยก็คือ goal ค่ะ ที่อยากจะทำให้เกิดใน โครงการนี้เนาะ output คือสิ่งที่จะสร้าง outcome เราจะต้องทำ output ซ้ำๆเพื่อให้เกิด outcome นะคะ อ่ะในโครงการนี้เนี่ย goal คือ อ่ะนักเรียน 100%เรียนจบในปีการศึกษาไม่หลุดออกเนาะแล้วก็รักษาเจ้าหน้าที่ไว้ทั้ง 17 คนนะคะ อ้อแอบใส่ output ลงไปตรงนี้ว่า แล้วเรียนจบเนี่ยต้องการอะไรบ้างนะคะ ก็คือไม่เสี่ยงติดโควิด ปลอดภัย มีกินนะคะ เหมือนไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็เข้าถึงความต้องการนะคะ ถึงจะเรียกว่าsuccess และเรียนจบไม่หลุดออกจากระบบแล้วก็ไปต่อได้เนาะ อันที่ 2 ก็คือรักษาเจ้าหน้าที่ 17 คนไว้นะคะ ที่เป็นพนักงานขับรถบัส โอเค ทีนี้เราก็มา recheck ค่ะ ว่า output เนี้ยส่งผลให้เกิด outcome นี้จริงหรือเปล่านะคะะทุกคนใน outcome เนี่ยหมายถึงนักเรียนม.6 ก็ได้ หมายถึงเจ้าหน้าที่ พนักงานขับรถก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ โอเค ได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะ ตั้งแต่วัยเรียนและตลอดชีวิต ถ้า สอดคล้องแล้วก็เป็นเรื่องเดียวกันนะคะ ถูกต้องก็ไปต่อค่ะ ไปต่อที่ activity ค่ะ activity เนี่ยให้เราเนี่ยหยิบ idea to test จาก Theory of Change นะคะ มาใส่ข้างบนค่ะ เราจะสร้างระบบสนับสนุนนักเรียนม.6 เนาะ เราก็ใส่เข้าไปด้านบน แล้วไอ้ระบบสนับสนุนเนี่ยมันต้องใส่อะไรบ้างอะ มันต้องมีอะไรบ้างกิจกรรมย่อยที่เราจะต้องทำนะคะ อ่ะอันนี้เอามาจาก Theory of Change เนาะก็แบ่งเป็นรายละเอียดย่อยๆต่างๆอ่ะไปเรียนออนไลน์นะคะ ไม่เสี่ยงค่ะ ไม่เสี่ยงติดโควิด ไม่ต้องเจอกัน แล้วก็ตั้งจุดนักเรียนมีกินนะคะ เข้าถึงอาหารที่ดีนะคะ แล้วก็รับส่งนักเรียนที่ต้องการพบ จิตแพทย์นะคะ แล้วก็อบรมและจ้างเจ้าหน้าที่ที่สามารถให้ความช่วยเหลือกับนักเรียน หรือว่าเป็น case manager ด้านการจบการศึกษา แล้วก็บรรลุให้เด็กเนี่ยบรรลุเป้าหมายต่อไป ก็คือเรียนต่อหรือสมัครงานนะคะ แล้วแต่เขานะคะ โอเค แล้วก็พอได้ activity เราก็มาใส่ตรงนี้ แล้วเราก็จะเห็นว่า เฮ้ย มันมีสิ่งที่ต้องทำเพื่อวัดผลผลิตอยู่ด้านล่าง กิจกรรมในการวัดผลผลิตเนี่ย บางคน หลาย ๆ คนอาจจะเข้าใจผิดเนาะว่าจะวัดจาก activity ที่ทำด้านบน แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย การวัดผลผลิตก็ต้องวัดที่ output ใช่ไหมคะ output ของเราเนี่ย ก็ แยกออกมาให้ดู อ่ะ output คือเราอยากจะให้เด็กม.6 100%เรียนจบ เพราะฉะนั้นเราวัดได้จาก จำนวนนักเรียนที่เรียนจบอ่ะ ถ้าอยากจะย้อนกลับไปที่ outcome นะคะ เราอยากจะให้เขาเนี่ยพัฒนาตัวเองในแบบที่เขาอยากจะไปเนาะ เราก็จะดูว่านักสรุปจำนวนนักเรียนเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัย หรือบรรจุเข้าทำงานได้เนี่ยเป็นกี่คนนะคะ ส่วนที่ 2 เลยเนี่ยก็คือตั้งวงถอดบทเรียนของ Case Manager มือใหม่ค่ะ ก็ดูซิว่าเฮ้ยทั้ง 17 คนที่ว่างงานอยู่เนี่ย เราได้จ้างเขาหมดทุกคนหรือเปล่า เป็นจำนวน 17 คนจริงไหม แล้ว อ่ะถ้าย้อนกลับไปที่ outcome เนี่ย 17 คนนี้เขา as a manager มือใหม่อ่ะเขาไปต่อยังไง เขามีบทเรียนอะไรไหม แล้วเขาอยากจะทำงานนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าสมมติว่ามันขับรถบัสต่อไม่ได้อย่างนี้ค่ะ พอเราได้ activity มาเสร็จเราก็ใส่ลงไปในนี้เลยเนาะ อันทุกอย่างที่อ้อเล่าให้ฟังเมื่อกี้ แล้วก็ไปต่อกันที่ input ค่ะ แถวสุดท้าย input เนี่ย เราสามารถแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือทรัพยากรที่เรามีอยู่แล้ว กับทรัพยากรที่เราต้องหาเพิ่ม เริ่มจากทรัพยากรที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย แบ่งได้เป็นคน facility และเงินทุน คนเนี่ยแบ่งได้เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราจะทำงานด้วยใช่ไหมคะ ทีมงานค่ะ คนที่เราจะมาช่วยเราทำเนาะ แล้วก็partner ค่ะ คนที่เป็น player ในการแก้ไขปัญหาแบบคล้ายๆกับเราอยู่แล้วเนี่ยเป็นใครบ้าง ส่วน Facility เนี่ยก็จะเป็นเรื่องกฎระเบียบโครงสร้างตึกตารางบ้านช่องรถต่างๆ อุปกรณ์เครื่องมือนะคะ ที่จับต้องได้นะคะ ที่มีอยู่แล้วเนาะ อ่ะต่อไปก็คือทุนงบประมาณนะคะ ว่าเราต้องใช้อะไรเท่าไหร่ในการทำ activity ต่างๆ โอเค สุดท้ายคือทรัพยากรที่ต้องหาเพิ่มค่ะ อันอื่นๆที่เราจะต้องทำ activity ที่เรายังไม่มีค่ะ พอเราใส่ออกมาได้อย่างนี้ ก็อาจจะเห็นอันนี้เห็นความเชื่อมโยงเนาะ แต่ว่าถ้ารู้สึกงงๆปวดหัว <laughs> ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ อ่ะ พอไม่มีขีดอะค่ะ มันงงนิดนึง อ่ะ ก็ใส่ลงมา ทีนี้เราก็มี input แล้วที่จะไปทำงานต่อได้เนาะ อันนี้จะฝั่งนี้จะช่วยในการเขียนแผนการทำงานได้อย่างดีเลย ก็สรุปจบนะคะ เป็นเคสของ bus driver turn case manager นะคะ ที่ Wayne District High School ที่อเมริกาค่ะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ อยากจะเล่า Impact สั้นๆ ค่ะ ว่าจากโครงการนี้เนี่ยเขาได้ Impact คือจาก 900 คน senior เนี่ย 861 คนเนี่ย จบการศึกษาจริงๆนะคะ แล้วก็ 17 Case Manager ที่ทำงานไปเนี่ย เขาจะ continue ต่อที่ 10 คน แม้ว่าจะให้เด็กๆเนี่ยกลับไปเรียนแบบไฮบริดก็คือ 2 วันต่อสัปดาห์ที่โรงเรียน แล้วก็ 3 วันอยู่บ้านนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงด้านโควิดอยู่นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ bus driver เนี่ยเขาพอถอด learning ออกมาเนาะ เออเขาได้พบว่า เออเขาอยากจะเป็นคุณครู พอได้มาดูแลเด็กจริง ๆ แล้วเนี่ย เออ เฮ้ย เราก็มีความสามารถนี้นี่เนี่ย ก็ไปต่ออยากจะเป็นคุณครูค่ะ อยากสอนหนังสือได้ มีเครดิตในการสอนหนังสือเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ Impact Value Chain ของโครงการนี้ แล้วก็อยากจะแถม Impact Value Chain แบบหน้าตาสวยงามของโครงการที่เคยร่วมกับเราไว้นะคะ คือโครงการ Adverb ค่ะ เป็นเรื่องของการยุติการตั้งครรภ์อย่างปลอดภัยของผู้หญิงวัยรุ่นที่ไม่พร้อมเนาะให้เป็นทางเลือกหนึ่งดูสิว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะ ทุกคนสามารถกด pause แล้วก็ดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะ